Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News วันที่ 2 กันยายน 2565 ภายหลังจากที่มีการฟ้องร้องข้อพิพาทรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่ BTSC ฟ้องกรุงเทพมหานครและกรุงเทพธนาคมหรือ KT ที่ศาลปกครองในกรณีที่ BTSC เรียกร้องให้กรุงเทพมหานครจ่ายเงินที่ค้างชำระค่าเดินรถและค่าซ่อมบำรุงรถไฟฟ้า BTS ส่วนต่อขยายที่ 1 และ 2 เป็นเงิน 11,755 ล้านบาทซึ่งค้างมาตั้งแต่ผู้บริหารกรุงเทพมหานครชุดที่แล้ว วิโรจน์ ลักขณาอดิศรอดีตผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลเปิดเผยว่าตนและทีมงานพรรคก้าวไกลได้เข้าไปสังเกตการในกรณีนี้ด้วย ซึ่งวิโรจน์ได้ตั้งข้อสังเกตต่อกรณีนี้ 8 ประเด็นที่น่าสนใจ 1. ผู้บริหารกรุงเทพมหานครชุดก่อนที่แต่งตั้งโดยคณะรัฐประหารคสช.เคยร้องขอต่อสภากรุงเทพซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากคณะรัฐประหารคสช.ให้มีการอนุมัติเงินสะสมของกรุงเทพมหานครมาจ่ายหนี้ค่ารถไฟฟ้าแต่สภากรุงเทพมหานครในขณะนั้นกลับไม่อนุมัติให้นำเอาเงินสะสมมาจ่ายหนี้ให้แก่ BTSC ทำให้หนี้ค่าจ้างเดินรถและค่าซ่อมบำรุงสะสมทบต้นทบดอกจนเป็นภาระหนี้สินที่หนักมากขึ้นประเด็นนี้เป็นเรื่องที่น่าสงสัยเพราะกรุงเทพมหานครมีเงินสะสมอยู่เป็นจำนวนมากเพียงพอต่อการใช้หนี้ไม่จำเป็นต้องเบี้ยวหนี้จนดอกเบี้ยทบต้นทบดอก 2. มีสัญญาระหว่างกรุงเทพธนาคมกับ BTSC อยู่ 2 ฉบับที่เป็นสาระสำคัญที่กรุงเทพมหานครควรพิจารณาเปิดเผยต่อสาธารณะได้แก่สัญญาจ้างเดินรถและซ่อมบำรุงส่วนต่อขยายที่ 1 ที่กทส 006/55 ลงวันที่ 3 พฤษภาคม 2555 และสัญญาจ้างเดินรถและซ่อมบำรุงส่วนต่อขยายที่ 2 ที่กทส 024/59 ลงวันที่ 1 สิงหาคม 2559 ซึ่งตัวเลขหนี้สินต่างๆที่กรุงเทพมหานครและกรุงเทพธนาคมค้างจ่ายให้กับ BTSC ล้วนคำนวณมาจากสัญญา 2 ฉบับนี้ 3. สัญญาสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวเส้นหลักที่มีอายุสัญญาสัมปทาน 30 ปีจะสิ้นสุดลงณวันที่ 4 ธันวาคม 2572 แต่สัญญาจ้างเดินรถและซ่อมบำรุงทั้ง2ฉบับข้างต้นยังคงผูกพันกรุงเทพมหานครและกรุงเทพธนาคมไปจนถึงปีพุทธศักราช 2585 นั่นหมายความว่าสัญญาทั้งสองฉบับนี้มีผลกระทบอย่างมากต่อการเปิดประมูลสัมปทานใหม่ ดังนั้นการอ่านทานสัญญาทั้งสองฉบับนี้จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง 4. หนี้ที่กรุงเทพมหานครและกรุงเทพธนาคมค้างจ่าย BTSC มีอยู่ทั้งสิ้น 11,755 ล้าน 80,000 บาท ประกอบด้วยค่าเดินรถและค่าซ่อมบำรุงส่วนต่อขยายที่ 1 2,348 ล้าน 660,000 บาท เงินต้น 2,199 ล้าน 1 แสนบาท และดอกเบี้ย 149 ล้าน 560,000 บาท ค่าเดินรถและค่าซ่อมบำรุงส่วนต่อขยายที่ 2 9,406 ล้าน 420,000 บาท เงินต้น 8,786 ล้าน 770,000 บาท และดอกเบี้ย 619 ล้าน 650,000 บาท 5. หลังจากที่ทราบว่าหนี้ที่ทางกรุงเทพมหานครและกรุงเทพธนาคมค้างจ่ายให้กับ BTSC นั้นมีมูลค่าอยู่ที่ 11,755 ล้าน 80,000 บาท แม้จะเป็นหนี้ระดับหมื่นล้าน แต่ไม่ได้เป็นภาระที่น่าหนักใจอะไร เพราะกรุงเทพมีเงินสะสมอยู่มากถึง 69,757 ล้าน ณ 30 กันยายน 2564ซึ่งผู้ว่ากรุงเทพสามารถขออนุมัติจากสภากรุงเทพมหานครให้นำมาจ่ายหนี้ให้แก่ BTSC ได้ ไม่จำเป็นต้องปล่อยให้หนี้ทบต้นทบดอกจนกลายเป็นหนี้สินล้นพ้นตัว 6. ผู้บริหารชุดใหม่ของกรุงเทพธนาคมมีความมั่นใจว่าหากมีการคำนวณใหม่ให้ตัวเลขต่างๆมีความถูกต้องตามหลักวิศวกรรมและหลักการทางการเงินมูลหนี้ทั้งหมดน่าจะอยู่ในระดับต่ำกว่า 10,000 ล้านบาท ซึ่งกรุงเทพและกรุงเทพธนาคมสามารถใช้สิทธิอุทธรณ์ได้หากพบว่ามูลหนี้ตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นอยู่ในระดับที่สูงกว่าที่ควรจะเป็น 7. มูลหนี้เพียงแค่ 11,755 ล้าน 80,000 บาท ไม่ได้เป็นอุปสรรคทำให้กรุงเทพจำเป็นต้องต่ออายุสัมปทานเลย เมื่อทราบว่ามูลหนี้ที่ถูกฟ้องอยู่ระดับที่กรุงเทพจ่ายไว้ ยิ่งทำให้มั่นใจว่าทางออกของรถไฟฟ้าสายสีเขียว คือการเปิดประมูลใหม่เมื่ออายุสัมปทานหมดลงในปีพุทธศักราช 2572 โดยในมาตราที่ 49 ของพรบ.การร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชนในปีนี้ หรืออย่างช้าในปีพุทธศักราช 2567 กรุงเทพสามารถจัดทำแผนในการเปิดประมูลใหม่เพื่อเสนอต่อรัฐบาลได้แล้ว 8. ศาลปกครองจะมีคำพิพากษาในวันพุธที่ 7 กันยายน 65 ซึ่งในวันดังกล่าวประชาชนจะได้รับทราบข้อเท็จจริงต่างๆ ถึงกรณีพิพาทนี้อย่างชัดเจนขึ้น เป็นปัญหาสุดคลาสสิกอันดับหนึ่งของคนกรุงเทพสำหรับปัญหารถติดที่ทุกยุคทุกสมัยคนกรุงเทพมักฝากความหวังว่าผู้ว่ากรุงเทพที่เลือกเข้ามาจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้สำเร็จและในสมัยที่นายชัชชาติเป็นผู้ว่ากรุงเทพถือเป็นอีกความท้าทายของผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีว่าจะสามารถทำได้หรือไม่ ล่าสุดปัญหานี้ก็ถูกนำมาเคลียร์อีกแล้วจากอดีตผู้สมัครชิงตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพอย่างนายสกลธี ภัททิยกุลที่โพสต์ผ่าน Facebook ส่วนตัวสกลธี ภัททิยกุลวันที่ 1 กันยายนถึงปัญหาดังกล่าวโดยระบุว่าไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะครับช่วงหลังๆมานี้รถติดมากๆครับกลับบ้านเย็นๆเล่นเอาท้อใจนี่ถ้าฝนตกด้วยทำใจยาวๆสมัยก่อนอาจติดเฉพาะวันจันทร์หรือศุกร์สิ้นเดือนตอนนี้แทบจะทุกวันครับอาจเป็นไปได้ว่าโควิด -19 เริ่มซาห้างร้านบริษัทต่างๆเริ่มยกเลิก Work from Home ให้กลับมาทำงานเหมือนปกติก่อนสถานการณ์โควิด -19 ระบาดถ้าสถานการณ์เหมือนปกติจะไม่ติดได้ยังไงครับเพราะพื้นที่ในกรุงเทพมีแค่ 5-6% ของพื้นที่ทั้งหมดแต่จำนวนรถเฉพาะที่จดทะเบียนในกรุงเทพมีเกิน 10 ล้านคันทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์นี่ยังไม่นับรถที่จดทะเบียนต่างจังหวัดแล้วเข้ามาวิ่งในกรุงเทพของเรานะครับ ทำให้กรุงเทพเจอปัญหารถติดและยังเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาฝุ่น PM 2.5 ด้วยหลายเมืองใหญ่ทั่วโลกก็เจอแบบเราและเขาหาตัวช่วยมาช่วยบรรเทาผมเคยพูดเสมอว่าการแก้ปัญหาจราจรในกรุงเทพเป็นเรื่องยากเพราะผู้ว่ากรุงเทพไม่ได้คุมการบริหารจราจรแบบเบ็ดเสร็จเหมือนในต่างประเทศแต่ถ้ารอให้แก้กฎหมายโอนทุกอย่างมาให้กรุงเทพดูแลอาจต้องรอชาติหน้าครับดังนั้นควรต้องคิดหาวิธีภายใต้อำนาจเท่าที่ทำได้ซึ่งผมเคยเสนอไว้ตอนหาเสียงผู้ว่ากรุงเทพ 3-4 แนวทางครับ 1. ไม่ต้องเสียเงินเลยครับแค่บังคับใช้กฎหมายที่มีทั้งพรบจราจรประสานตำรวจและพรบรักษาความสะอาดอยู่ในอำนาจของกรุงเทพทำให้เข้มงวดรถผิดกฎจราจรจอดในที่ห้ามจอดหรือซากรถย้ายออกและปรับหนักๆครับ 2. หลายเมืองใหญ่ทั่วโลกเริ่มเอาระบบ AI มาใช้ในการปล่อยสัญญาณจราจรมันจะสอดประสานในการปล่อยรถมากกว่าใช้คนตำรวจจราจรแน่นอนครับตอนผมเป็นรองผู้ว่าเคยทำนำร่องไปแล้วตัวเลขดีทีเดียวแต่จะให้ดีต้องค่อยๆทยอยทำทั่วทั้งกรุงเทพให้สิงกันทั้งเมืองครับ 3. ต้องหนุนให้คนใช้ขนส่งสาธารณะเยอะขึ้นใช้รถส่วนตัวให้น้อยลงต้องทำให้การเชื่อมต่อไปที่ต่างๆสะดวกและไร้รอยต่อผมว่ารัฐบาลปัจจุบันทำได้ดีครับในการเพิ่มสายรถไฟฟ้าให้ครอบคลุมเป็นโครงข่ายใยแมงมุมมากขึ้นภายใน 2-3 ปีนี้รถไฟฟ้าจะเปิดเพิ่มอีกเกือบ 10 สายแต่ต้องทำขนส่งสายรองให้คนเข้าถึงได้ง่ายและราคาจับต้องได้ กรุงเทพมหานครสามารถทำรถเมล์ไฟฟ้าราคาถูกหรือฟรีได้เลย เพื่อนำคนเข้าระบบรถไฟฟ้าได้ครับ โดยเลือกผ่านจุดที่เป็นหมู่บ้านหรือชุมชนใหญ่ๆ ผมมักจะยกเส้นเลียบด่วนเอกมัย รามอินทราเป็นตัวอย่าง เพราะคนอยู่อาศัยเยอะมาก แต่ขนส่งสาธารณะน้อย หรืออาจทำเรือโดยสารไฟฟ้าเพิ่ม ในคลองสายหลักๆต่างๆ เช่น คลองลาดพร้าว หรือคลองเปรมประชากร 4. อันนี้ใช้เงินเยอะครับ แต่อยู่ในวิสัยที่พอจะทำได้ แต่ต้องวางแผนการเงินหรือเจรจากับเอกชนดีๆ คือเพิ่มสายรถไฟฟ้า ผมคิดว่าสายที่จะเป็นประโยชน์ คือสายสีเทา2ช่วง วัชรพลทองหล่อ และสีลม พระราม3 กับสายบางนาสุวรรณภูมิ เป็น3สายที่น่าจะช่วยเรื่องการจราจรได้เยอะ คิดว่าถ้าทยอยทำไป การจราจรในกรุงเทพน่าจะดีขึ้นไม่มากก็น้อย เชื่อไหมครับ พิมพ์จบหมดนี่ยังไม่ถึงบ้านเลยครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ขับรถกลับบ้านปลอดภัยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์และเนชั่นทีวี อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ